โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับด่านที่มีชื่อว่าโมเนโกะคลั่งนะ โอเค อ่าด่านนี้จะมีทั้งหมดสามด่านนะ แล้วก็แต่ละด่านจะให้ตัวแรมานะ ผมเหลือด่านสุดท้ายพอดีเลย ระดับเก้าดาว โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ด่านแรกนะ เอ้ย ไม่ใช่ด่านแรกดิ ด่านสามดิ ในนิวยอร์ก มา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  เอ่อ มีเจ้าพวกตัวเล็กๆที่ถือแท่งไฟปะ โอเค เออ <laughs> ด่านนี้ผมไปดูน้องเล่นมาแล้วอะน้องมาเล่นผ่านเลยนะแบบ เออ มันใช้ตัวตำนานแบบตบหน้าผมอะแบบผมไม่มีตัวตำนานเลย มันเปิดสุ่มได้สองตัว โคตรเจ็บปวดอะอ่ะ ด่านแรกผมก็จะใช้ประมาณนี้แหละ อืมฮิบิสึไปก่อนเลย ไปช่วยกันเคลียร์หน่อยเร็ว ถ้าผ่านด่านแรกได้ด่านสองผมก็น่าจะชิวๆนะ ไปแคนแคนไป ไปไปไปช่วยกันเคลียร์เร็วไปช่วยกันเคลียร์ไปช่วยกันเคลียร์ อ่า น้องหินไป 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 ไปเคลียร์หน่อยเร็ว ไปเคลียร์หน่อยเร็ว ไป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  ถึงบ้านมันแล้ว ใกล้ถึงบ้านมันแล้ว ตบ ตบมัน น้องหิน ตบมัน ตบมัน นั่นแหละเยี่ยมมาก นึกว่าจะโดนใครผลักทิ้งซะละ ตบอีก ตบอีก โอเค โรงเรียนแคนกินเรียบไปละ ไป อ่ะ มา ด่านแรกก็จะเป็นซอมบี้แล้วก็เทพนะ ถ้าชนะได้ก็ไปเคลียร์โมเนโกะได้เลย แต่ถ้าชนะไม่ได้ก็จบ จบอยู่แค่นี้แหละ ไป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  แล้วผมไม่ได้เอาตัวตบเทพมาด้วยดิ ปัญหานั่นแหละ โอเค เอาช็อกโกแลตไป ไปช่วยกันเคลียร์เจ้ามาบ้านั่นหน่อย อืม น้องหินไปแล้ว น้องหินมันไม่ใช่ตัวตบเทพอะผม ผมใส่มาล้างพวกลูกน้องมัน กะจะใช้เวฟเคลียร์ลูกน้องอะประมาณนั้นแหละ ช็อกโกแลตยิงหน่อยเร็ว โดนไหม โอเค ซอมบี้ล้วงหลัง ซอมบี้ล้วงหลัง เร็วๆช่วยเคลียร์หน่อยเร็วๆ ก่อนที่ข้างหน้าจะแย่ เร็วๆ เร็วๆ ไม่นะ โอเค โอเค ได้อยู่ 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 จัดการมันช็อกโกแลต นั่นแหละเยี่ยมมาก โดนม้า แต่ไม่รู้สึกว่ามันจะตายเลยฮะ ไปค่อยๆดันไป ค่อยๆดันไป ไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆ ไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆ ขอร้องแหละช็อกโกแลต นั่นแหละ เรายิงอยู่ห่างก็พอเนาะ เราไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆ เอาฮิบิสึไปอีกหนึ่ง ช่วยกันหน่อยเร็ว ข้างหน้าหมดแล้ว โอเค ช็อกโกแลตโดนมาแล้วหนึ่งที อ่า ถ้าไม่มีใครช่วย เราจะแพ้กันหมด ช็อกโกแลต นั่นแหละ เยี่ยมยอด โอเค น้องหินได้มาอีกแล้ว เอาน้องหินไปด้วย ไปไปไปนั่นแหละไปเคลียร์ไอ้พวกข้างหลังก่อน อย่าให้มันขวางทาง ไม่น่ารำคาญตรงนี้เลยซอมบี้เนี่ยมันชอบเข้าไปล้วงหลังเนี่ยแล้วตัวมาเติมข้างหน้าก็ไม่ก็ไม่ทัน ตัวยจบอีก ไปเคลียร์มัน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 ต้องหินทุบโอเค เยี่ยมมากช็อกโกแลตยิง เยี่ยมโอเคมันตายยากจังเลย มันตายยากจังเลยไอ้ม้าเทพเนี่ย ไม่นะไม่นะไม่นะโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืมเออด่านโมเนโกะเนี่ยต้องต้องเคลียร์ด่านนี้ก่อนนะมันถึงจะไปเคลียร์โมเนโกะได้บาฮามุดขอร้องแหละเออโอเคได้ตบใครหยุดเวลาสวยงาม ไม่นะไม่นะหยุดเวลามันอีกทีนึงเอ้ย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 โอเคบาฮามุดตบตาย โอเคชิวๆอ๋อเมื่อกี้พูดถึงว่าอะไรนะ ใช่ใช่มันต้องเคลียร์ด่านนี้ก่อนถึงจะปลดล็อกด่านโมเนโกะมาให้เคลียร์เป็นด่านต่อเนื่องใช่ไหมเออน่าจะเป็นด่านต่อเนื่องแหละผมเห็นน้องมันเล่นอยู่ โอเคไปเคลียร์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 อ่าเรียบร้อย ถ้าจำไม่ผิดอ่าได้ตัวแลมันต้องมีด่านต่อเนื่อง ได้สิบนี่สามสิบกระบอกแมวอ่านี่ไงด่านพิเศษไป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 มามามา ด่านนี้แหละเป็นด่านเคลียร์โมเนโกะนะ ในดวงจันทร์ ใช่ไหมในในดวงจันทร์โอเค มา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  มาเคลียร์โมเนโกะ ผมเตรียมมาเลยนะผมเตรียมน้องปลาบึกมาเคลียร์โมเนโกะเลยเอาไว้กัน wave เอ่อผมเห็นน้องเล่นมามันเป็นมันตี wave ตอนนั้นโมเนโกะเนี่ยตีคิตี wave แล้ว แล้ว wave มันแบบน่าเกลียดสุดๆไปเลย แล้วตีติด wave ร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้ามันเอาหัวถ้ามันเอาหัวมงได้อะ อ่ะตอนนี้ใช้เวลาเก็บตังค์ฟรีไปก่อน เอ้ยต้องบอกว่า ใช้เวลานี้เก็บตังค์ฟรีไว้ก่อน โอเคโอเคโอเคค่อยๆฟาร์มไปค่อยๆฟาร์มไป เออรู้สึกว่าจะเยอะไปละ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วกันหน่อยเร็วกันหน่อยเร็วกันหน่อยเร็ว เออนั่นแหละเคลียร์มันน้องหินอืมนั่นแหละลูกลูกน้องอิ่มอิ่มไปโอเคโอเคโอเค รูดอีกทีนึงเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมมากเยี่ยมมากมังกรไปมังกรไปอ่ามังกรเนี่ยแผนผมคือเอามังกรมาดันโมเนโกะนะไม่ให้มันเอาหัวโขกพื้นได้ ไม่งั้นซวย จริงซวยจริงถ้าถ้าโดน wave มันนะแบบซวยจริง ถ้าถ้าเผลอให้มันม่งได้ก็ต้องใช้น้องปลาหมึกในการกัน wave มาประมาณนี้ ใกล้ถึงบ้านมาแล้วมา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  มาดูซิว่าจะโหดแค่ไหนเจ้าโมเนโกะ อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยแต่น้องน่ารักอยู่นะแบบ ตาขาวๆตัวเดินมาเต้นตึกดิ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 กหัวโคกทีก็ชิบหายไววอดหมด โอเค โอเคโอเคได้อยู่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  เน้นเอ้ยรอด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 โมเนโกะมงไม่โดนโอเคกระเด็นละหนึ่งรอบ โดนอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอืมโดนน้องหินไปอีก ไม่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  โอเคกระเด็นแล้วโอเคกระเด็นหนึ่งรอบเกือบตายเกือบตายบามุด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 ระวังนะโอเค ความ ความสวยได้บังเกิดเมื่อน้องโมเนโกะเอาหัวโขกโดนใครสักคน เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าโอเคเรียบร้อยโอ้โห โดนเคลียร์ไปหมดโอ้ยผมไม่อยากมาเคลียร์มันอีกรอบหนึ่งเร็วต้องชนะนะถ้าไม่ชนะนี่ซวยนะ เฮ้ยโอเคเมื่อกี้น้องน้องปลาหมึกกันได้ อ่าเด้ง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 สวยงามสวยงามอย่าเอ้ยมังกรขัดได้สวยงามสวยงามอ่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
โอเคผมกลับมาละมามามาต่อเลยต่อเลยต่อเลย มา มามาช่วยกันเคลียร์ลูกน้องมาเร็วดันมันเออนั่นแหละนั่นแหละมังกรกระเด็นอย่าให้มังกรตายมังกรตายจะไม่มีใครผลักโมเนโกะ มันจะลำฟรีไม่นะ ไม่สวยงามมังกร โอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยจังหวะนี้ก็แบบ เสียวๆหน่อยนะจังหวะนี้ต้องเสียวๆหน่อยนะโอเคอือหือน้องหินอย่าพึ่งน้องหินอย่าพึ่งต้องหาใครมาเคลียร์ไอ ไอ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 มันชื่อว่าอะไรนะหมูป่าเออต้องหาใครมาเคลียร์หมูป่าแหละเรียบร้อยน้องหินไปละ ไอ้ไอ้มามา มามามา ดันมันดันมันฮิบิสึดันมันดันมันเราต้องเคลียร์หมูป่าก่อนไม่งั้นเราซวยนะเนี่ยมันใกล้ถึงบ้านละ แย่ละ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 ไม่ไม่ไม่โอเคโมเนโกะโมเนโกะเอาหัวโขกไม่โดนนะเพราะหมูป่ามันดันให้อยู่อืมจังหวะนี้แหละ ช็อกโกลาไปช็อกโกลาไปยิงหน่อยเร็ว เยี่ยมยอดช็อกโกลาโอ้โหแล้วลูกน้องมันมาไม่พักเลยอะไอหมูป่านั่นน่ะไม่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 อือหือเฮ้ยแต่เวฟรอบนี้ไม่ติดคีโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่หวังว่าตอนได้มาอยู่กับตัวผมมันน่าจะเก่งเท่านี้นะแต่ปกติไม่เก่งเท่านี้หรอก โอเค โอเคกระเด็นอีกหนึ่งรอบแต่ตายยากอยู่นะเนี่ยโมเดโกะเนี่ยตายยากมากอืมโดนมังกรไปอืมโดนช็อกโกแลตไป ไอหมูป่านั้นต้องตายแล้วตอนเนี้ย ถ้ามันไม่ตายเราจะซวย ผัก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 เอ้ยโอเคโอเคโอเคโมเดโกะมันเคาะไม่โดน ได้อยู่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 อ่าน้องหินไปน้องหินไปน้องหินไป เดี๋ยวรอจังหวะปล่อยบาฮามุดเดี๋ยวรอจังหวะปล่อยบาฮามุด นี่แหละจังหวะนี้แหละบาฮามุดไปโอ้โหเรียบร้อยโดนตบหน้ามาโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บาฮามุดอื้อหือทำไมจังหวะแรกบาฮามุดต้องโดนก่อนเสมอเลยนะ กระเด็นกระเด็นกระเด็นอยู่กระเด็นอยู่ ไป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  ไม่นะระวังโดนโคกโอเค โอเคน้องกระเด็นอยู่น้องกระเด็นอยู่ เอ้ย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 โอเคโอเคโอเคได้อยู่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  ไม่นะไม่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 น้องหินเข้าใกล้ไปละเออกำลังจะบอกเลยเข้าใกล้ไปละ ไป ช่วยกันเคลียร์หน่อยเคลียร์ลูกน้องมันหน่อย เรียบร้อยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยครับโมเดโกะไปละโอเคจบบ้านจบบ้านมา อ้ายนึกว่าจะไม่ได้ซะแหละ เรียบร้อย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  ที่เหลือก็ลูกน้องมันนั่นแหละไอหมูป่าเนี่ยตัวปัญหาจริงๆนะสำหรับผมเนี่ยตัวปัญหาเลยแหละ เรียบร้อยโอเคครับ ไปจบบ้านมันแล้วก็ปลดล็อกร่างจริงโมเนโกะมาไม่ใช่ร่างจริงสิปลดล็อกตัวละครมา โอเค เคลียร์บ้านมันเคลียร์บ้านมันเคลียร์บ้านมัน ว่าจะชนะนานอยู่นะเนี่ยอ่าเรียบร้อยไหนดูซิได้ไหมเรียบร้อยครับได้รับแมวพิเศษโมเนโกะคลั่งโอเคไป โอเคครับมาเดี๋ยวไปดูหน้าตามันดีกว่าอยู่ในโหมดแมวพิเศษ โมเนโกะโมเนโกะโมเนโกะโออยู่นี่ไง เอ่อพวกแมวคลั่งนี่กินตังเยอะอยู่นะแบบเจ็บปวดอะสามล้านผมไม่น่าพอ ไอดอลอันเป็นที่รักของทุกคน ผู้ที่ในที่สุดก็สติแตกจากความเครียดจากการเป็นดาราแต่ถึงเป็นไอดอลตัวร้ายก็มีแต่รักให้แฟนคลับของเธอ อืมกินเยอะจริงด้วยสิไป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  โอเคผมเอาสักเวลสิบก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว ค่อยไปอัพอีกทีนอกรอบ โอเคครับนี่คือหน้าตาของน้องโมเนโกะคลั่งนะ อืมอืมนั่นแหละนั่นแหละไอ้ท่าที่ตบเมื่อกี้แหละแบบบาฮามุดโดนเต็มเต็มอ่ะ เออแล้วก็หัวโคก โอเคครับร่างสองนะเป็นโมเนโกะ จิตมารด้วยจิตมารจิตมารโอเคคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับบุย